ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป และสำหรับจากนี้พาท่านผู้ชม พบกับ ลิเกคนรอคนสวยประจำทีมงาน พระเอกดอกดินลูกท่าเรือ กราบเข้ามารับใช้กับทุกท่าน ด้านหน้าเวทีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับคืนนี้ ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่เขตอำเภอวิเชียรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายหญิงมากด้วยความสามารถ นางเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีนะครับหรือตลกก็ได้นี่ครับ น้องนุ่นหรือน้อง เนตรชนก เพชรวิเชียรนี่ครับ ขอบคุณเจ้าภาพครับที่ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาแสดงถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้
นร บดี ศรีวิเชียร เฝ้ารม เนื้อเนียนนวลน้อง
เจ้าพี่อ่ะ
พระโรมเรา เฝ้าประคอง อยู่กันในห้อง โอโถง แม่มาดี ฝีเท้าดี
แหม
คืนนี้ขอขี่สักสองเที่ยว
อุ๊ยบ้าบอ
โอแม่ มาเปรี้ยวมาแรง สนุกตอนแสง ทางโค้ง เมื่อคืนเพลอขี่ไปทั้งสองเที่ยว
อุ๊ยตาย
ยังรู้สึกเสียว สิโครง
เจ้าพี่อ่ะพูดอะไร
ทำไมอะฮะ
อายเขานะ
จะไปอายใครเขา
เขาหลังก็ขี่เที่ยวเดียวเนี่ย
เหรอ
ให้อึดอัดกลัดกลุ่ม ยอมให้พระกุมพระกอดเชิญเลยพยาธิ บุรุษไปให้ถึงจุดประสงค์ พ่อ จ็อกกี้คู่ขี้สิ่งเราไม่ชอบวิ่งทางตรง เจ้าเหี้ยว
สิงห์ยวง
ผมฉันเนี่ยนะทุกวันนี้ผมฉันไม่ได้ต้องการอะไรแล้วมีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ซะอีกอันนั้น อีกแล้ว
ทำไมอะฮะ
เจ้าพี่อะ
ทำไมเจ้ารังเกียจอะไรพี่
ไม่ได้รังเกียจแต่ว่าอยู่สองคนไม่ได้เลย
ทำไมถึงอยู่สองคนไม่ได้
ชอบสะกิดอยู่เรื่อย
ฮะ
ฉันเหนื่อยแล้ว
ไม่ให้พี่สะกิดแล้วจะให้พี่ถีบหรือไงอะฮะ นี่
เจ้าพี่
แม่คุณพูดอะไรแปลกๆเป็นผัวเมียกันแล้วอ่ะนี่
ชอบอ้อเหรอ
สิงห์ยวงจ๋า
พี่คะ
ตอนนี้ตำหนักเราก็ไม่มีใครนะ เราว่างๆมานั่งหาอะไรทำกันดีไหมล่ะฮะ จ๋ายังไม่ขึ้นเฝ้าเลย
เจ้า
เอาละ
พ่ออย่าพูดอย่างงี้แม่เขิน
นะ
มาทันเวลาได้ดูหนังสดพอดีเลย
นิดเดียวนะ
ไม่ ไปปิดประตูก่อน
เราก่อนไหมอ่ะ <laughs> สิงห์ยวงนี่
โอ๊ย พ่อ
ถวายบังคมพุทธเจ้าข้าฟาบาท
เดี๋ยวปิดไฟเอง
เล่นพ่อแม่กันไง ไม่ได้ยิน เล่นนะ
เหนื่อยเหรอเหนื่อยว่าจริง
นิดเดียว
ถวายบังคมพุทธเจ้าข้าฟาบาท
นะจริง
เดี๋ยวพี่เป็นพ่อไง
ถวายบังคมพุทธเจ้าข้า เอ๊ยยังไงเราพระเชษฐา
พระน้องท่าน
พุทธเจ้าข้า
มากันไม่ใหญ่เหรอ
ก็มายีแหละพุทธเจ้าข้า แม่
โอ้ย
เสด็จพี่กระหม่อมฉันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นกระหม่อมฉันหรือพุทธเจ้าข้า
ก็ไม่เห็นพระน้องท่านนี่
ใส่มาแสดงแฮกขนาดนี้มองข้ามไปได้ยังไงเนี่ย
ทำไมวันนี้มาขึ้นเฝ้าพี่ช้านักหึ
ก็ คือ กระหม่อมฉันไม่กล้ากราบทูลนะพุทธเจ้าข้า
ไม่กล้ากราบทูล
กว่าจะฝ่ามาได้แต่ละด่านแต่ละด่านพระเชษฐา ตอนนี้พระองค์ท่านรู้บ้างไหม กระหม่อมฉันอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายทั้งเป็น จะเดินไปไหนแต่ละครั้งแต่ละที คนเมืองนี้ไม่รู้เป็นอะไร ดูถูกถากถาง เรียกไอ้เฉลยบ้าง
ตายแล้ว
อีเฉลยบ้างแล้วอย่างนี้จะให้กระหม่อมฉันมีความสุขได้ยังไงพุทธเจ้าข้า
พระน้องท่าน
พุทธเจ้าข้า
ใครกัน ที่มันกล้าพูดอย่างนี้
พูดสิ
กระหม่อมฉันบอกไม่ได้หรอกพุทธเจ้าข้า
เอาเป็นว่าแผ่นดินนี้พระน้องท่านไม่ต้องฟังใครนะข้าพเจ้าเป็นใหญ่ฟังแต่ข้าพเจ้าเพียงผู้เดียว
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกาใดๆทั้งสิ้นนะสิงห์ยวง
มีคนใกล้ตัวทั้งนั้นแหละ
ไม่เอานะ
ดูงอนหรอก
นี่ ทุกวันนี้พี่ก็รักเจ้าเกินพอแล้ว
ได้ครับ ดอกดินดอกดิน
นะ ครับ ขอบคุณสักครู่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พระพี่นางอ้อนเยอะๆโอบ
อ๋อขอบคุณอย่างสูงครับ
วันนี้อ้วน
เยอะ
ขอบคุณครับ
เลียว
ๆเอาให้สุดเอาให้เต็มที่
มันดิมันจริตนิดเดียว นิดเดียวเองนะเนี่ย ใครมาแล้วดู
ขอเดชะทรงได้โปรด
ตัวโคมัน
อาจยาโทษไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันคติยา ขอถวายบังคมเพคะ
คติยา เธอไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่พูดไปเลย ถ้าไม่มีรับสั่งจากพี่ ห้ามขึ้นเฝ้าแล้วมาทำไม
เจ้าพี่เพคะ ที่หม่อมฉันมาขึ้นเฝ้า หม่อมฉันต้องการที่จะขออะไรจากเจ้าพี่สักหนึ่งอย่างเพคะ ตอนนี้เจ้าพี่ไม่ได้ออกว่าขานการเมืองนานแล้ว จนเหล่าประชาราษฎรก็ต่างส่งเสียงแซ่ซ้อง ต้องการที่จะชมบุญบารมี ขององค์รัชทายาท นั่นก็คือสุริยะราชัน หม่อมฉันว่าตอนนี้ ถึงเวลาแล้วนะเพคะ ที่เจ้าพี่จะเสด็จไปรับลูกของเรากลับมาสู่แผ่นดินขอนหลวงเพคะ
พูด
ลูก
ขอเดชะฝ่าบาท พระองค์ท่าน กำลังวิตกกังวลเรื่องราชทายาท ที่จะสืบทอดบัลลังก์ใช่ไหมพระเจ้าค่ะอย่าได้ทรงเป็นห่วงไปเลยท่านพี่เพราะว่าในตอนนี้พระมเหสีสีเงินยวงทรงตั้งพระครรภ์แล้วนะพระเจ้าค่ะ
ฮะ สิงห์ยวง
ท้องแล้ว
เราท้องทำไมเราไม่รู้เลย
พระเจ้าค่ะ ไม่กล้าบอกพระเจ้าค่ะ
ฮะ ทำไมไม่บอกกับพี่อะ
แล้วดีไปมากกว่านั้นที่สำคัญบุตรในครรภ์ของ
ฮะ
เสด็จพี่สีเงินยวงเป็นผู้ชายพระเจ้าค่ะ
เป็นผู้ชายด้วย
ผู้ชาย
สิงห์ยวง
แพ้ท้องบอกให้แพ้ท้องใหญ่เลย
ปกปิดพี่ทำไม ไม่บอกพี่
รู้ดีซะด้วยนะว่าเป็นผู้ชายอ่ะ
ทำไม
มึงมุดเข้าไปดูมั้งไง
มึงพูดอย่างก็มีประตูไอ้หน้ามึง
ปากเสีย
ทำไมไม่บอกกับพี่เลย
เรื่องจริงนะพระเจ้าค่ะ
ฮะ พระองค์ท่าน ถ้าพระองค์ท่านไม่บอกพี่คงไม่รู้แน่
เสด็จพี่
นะ ขอโทษทีที่ไม่ดูแลมากกว่านี้
เสด็จพี่เพคะ
สิงห์ยวงจ๋า
มันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเจ้าพี่ก็รู้อยู่เต็มอก
ทำไม
ว่าคนที่จะสืบทอดรัตนบัลลังก์ต่อเจ้าพี่ ก็คือสุริยะราชัน ซึ่งเป็นสายเลือดในอกแท้ๆของแผ่นดินขอนหลวงไม่ใช่สายเลือดของอีนางเฉลย
ขัตติยา
กล่าวเช่นนี้นะพระเจ้าค่ะ
เอาละครับ เฮ้ย
มันจะมากเลยนะ
ไม่เอานะ
สีเลือด
อย่าทะเลาะกันเลย
เป็นเรื่อง
มันจะมากเกินไปแล้ว
ฟังก่อนช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
บอกแล้วไม่ให้มา
ขอได้ชาพระองค์ท่าน
เป็นอะไรหรือเปล่า ฮะ ฟาบาท เป็นอะไรไหม
พระไทยเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ไม่เอานะ
ขอเดชะเสด็จพี่
ใจเย็นนะ
นี่ขนาดพระองค์ท่านยังมีชีวิตอยู่ ยังกล้าทำกันถึงขนาดนี้ กระหม่อมฉันไม่ได้แช่ง และถ้าเกิดวันหนึ่งสิ้นบุญของพระองค์ท่านไปกระหม่อมฉันทั้งสองไม่ถูกฆ่าปาดคอเลยยังไง
ขอเดชะพระองค์ท่าน อย่าเพิ่งฟังใครเลยพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ผมฉันด้วยดิ
ขอให้พระองค์ฟังคำของกระหม่อมฉันขุนผาเมือง ทหารคนสนิท ผู้เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่มากับพระองค์ ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะฝ่าบาท ขอเดชะ สิ่งที่พระองค์ทำอยู่ทุกวันนี้ เท่ากับเป็นการทำร้ายจิตใจขององค์หญิง มากจนเกินไปแล้ว อย่าได้ทำร้ายร่างกายขององค์หญิง ให้บอบช้ำไปมากกว่านี้เลยพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ราชครูขุนผาเมือง ที่มึงพูดออกมาทั้งหมด คิดจะทวงบุญคุณกู
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่ทำกับหม่อมฉัน หม่อมฉันทนได้ แต่นี่เจ้าพี่ทำกับลูก หม่อมฉันทนไม่ได้เพคะ หม่อมฉันมาขอความเป็นธรรมให้กับลูก ทำไมล่ะเพคะ ทำไมเสด็จพี่ไม่มีความเมตตาเลย เจ้าพี่ไม่สงสารลูกเหรอเพคะ หม่อมฉันขอร้องเถอะนะเพคะ ได้โปรดเถิด
สิ่งที่มึงขอกูมาราชครู กูให้มึงได้ แต่สำหรับผู้หญิงที่ชื่อขัตติยาคนนี้ โทษตายกูจะเว้นโทษเป็นกูจะไม่ให้ ขัตติยา ในเมื่อเธอบอกเธอรักลูก เธอเป็นห่วงลูก เพราะฉะนั้นฟังคำสั่งพี่ดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พี่จะขอสั่งในประเทศเธอ
เจ้าพี่
ให้ออกจากแผ่นดินขอนหลวงไปซะ และไปอยู่ที่เมืองหน้าด่านกับลูก ถ้าไม่มีคำสั่ง
เจ้าพี่
ก็อย่าสะเอะหน้า ขอให้พี่เห็นเลยไป
เจ้าพี่ ไปเลยค่ะ
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงทำแบบนี้
สมน้ำหน้า
วันนี้เป็นโกงกวนส้นตีนเดี๋ยววันไหนเป็นโจ๊กจะตบกระบาลให้ทิ่มเลยมึงอะ
เจ้าพี่ไม่สงสารลูกเหรอ
อย่าตามไปเลยพระเจ้าค่ะ
เมื่อสิ้นดำรัสของพระสดา นี่คืออาญาสวรรค์ เราเหมือน
ก็บอก
คนบาปโดนสาปสัน ชีวิตหวนผันผิดเพี้ยน จะโทษเวรหรือโทษกรรม โทษเอ่ย มันธรรมดา ต้องโทษเรา จ จ้าขัตติยา เมื่อผัว นั้น มาแปลเปลี่ยนจะไม่ ขอสวน ทวนกระแส เอาไว้ เป็นแค่ บทเรียน
องค์หญิง
เจ้าพี่
กลับเถอะพระเจ้าค่ะ น้ำตาหล่น ขนลุก
ตั้งเด
มึงนี่ไปใหญ่แล้ว
อ่ะทำไมอ่ะ
มึงไม่เห็นว่าหญิงเขาเสียใจไงวะฮะ
อ่ะก็แกร้องขนลุกแล้วขนลุกไม่ตั้งเดไงล่ะ
ทำไมวะ
หรือบ้านแกเรียกงอเด
มันก็ตั้งกันแหละ ไม่เอา
เอาไม่เอา
สงสารลูกหญิงเขา
ก็บอกไม่ให้มาไม่ให้มา
เจ้าพี่
น้ำตาหล่น ขนลุก ไม่กล้าจะถูกเรือนร่าง คงต้องทยอย ถอยหลัง เพราะเจ้า กำลังจะเพี้ยน กราบทูลเท่าไร พระก็ไม่รับฟัง เหมือนข้า เราอย่างเลือดเย็น องค์หญิงก็เห็น ใช่ไหม ว่าเจ้านิสัย ท่านเปลี่ยนรีบกลับเมืองด่านของเราเถอะนะ องค์หญิงควรละความเพียร กลับเถอะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
เจ้าพี่ ท่านทั้งสองคน หญิงอยากจะขอร้องท่าน ว่าเรื่องนี้ ท่านอย่าบอกลูกเราให้รู้เป็นเด็ดขาด
องค์สุริยราชันกระหม่อมฉันไม่บอกแน่พระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะ
เชิญเสด็จกลับพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพี่ค่ะ เอาไงดีแล้วเจ้าครู
ว่าแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากห้ามให้องค์สุริยราชันรู้เป็นเด็ดขาดเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ยข้าไม่พูดหรอกถ้าข้าไม่เมาอะ
ไป